สวัสดีค่ะ ที่นี่ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่งดงาม แต่เบื้องหลังความสะดวกสบายและความเจริญก้าวหน้าของจังหวัดนี้ คือการทำงานอย่างเต็มที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทำหน้าที่ดูแลทุกข์และเสริมสร้างความสุขให้กับประชาชนชาวอยุธยาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบริการที่สำคัญ เริ่มต้นด้วยเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของเกษตรกร คือการให้บริการตลาดกลางเพื่อเกษตรกร ไปจนถึงการจัดการบ่อขยะ ซึ่งเป็นเบื้องหลังชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และบริการอื่นๆอีกมากมายที่อาจจะถูกมองข้าม แต่เป็นเบื้องหลังชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนชาวพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยรวมทั้งหมดนี้นะคะ เราเรียกว่าการให้บริการสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
การจัดเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
การเสียภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือเป็นรากฐานสำคัญอย่างยิ่งของการพัฒนาเมืองค่ะ
ภาษีของเรานะคะ ภาษีของอบจที่จัดเก็บเองนะคะ ก็จะมีอยู่สามภาษี ก็จะมีเรื่องภาษี ยาสูบ แล้วก็น้ำมันกับก๊าซแล้วก็จะมีภาษีอีกตัวหนึ่งคือภาษีผู้เข้าพักโรงแรมในโรงแรม อันนี้เป็นภาษีที่เราจัดเก็บเอง
ผู้ประกอบการในกิจการดังกล่าว จะต้องเดินทางมายื่นแบบเพื่อจดทะเบียนสถานการค้า โดยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้จดทะเบียนเราไม่ได้มีทางออนไลน์ เพราะว่าส่วนมากผู้ประกอบการเขาก็จะมาจดเองที่นี่เพื่อเพื่อเป็นการสะดวกในการประสานงานว่า จะต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหม ผู้ประกอบการจะเข้ามาขอจดทะเบียนกับเรา คือเราจะเก็บจากผู้เช่าเป็นราย แต่ว่าทางโรงแรมก็จะจัดเก็บให้เราเป็นทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ทางโรงแรมก็จะมาส่งให้เราเดิมอ่ะจะเป็นท่านนายกเป็นผู้เซ็นผู้อนุญาต แต่ตอนนี้เพื่อเป็นเพื่อเป็นการลดขั้นตอน ท่านนายกก็เลยมอบหมาย ให้หัวหน้าส่วนราชการคือผอ.กองคลัง เป็นผู้จดทะเบียนเองโดยจะต้องมายื่นหลักฐานกับทางทางทางฝ่ายจัดเก็บเพื่อขอ เป็นผู้ค้า
สำหรับขั้นตอนการยื่นแบบชำระภาษี ค่าธรรมเนียม และค่าเช่า ผู้ประกอบการยื่นแบบหรือแจ้งรายละเอียดเพียง หนึ่ง นาที เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแบบข้อมูล หนึ่ง นาที ผู้ประกอบการชำระค่าเช่า หนึ่ง นาที และเจ้าหน้าที่ที่ออกใบเสร็จ หนึ่ง นาทีค่ะ ส่วนขั้นตอนการจดทะเบียนสถานการค้า ผู้ประกอบการยื่นแบบแจ้งรายละเอียด หนึ่ง นาที เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแบบ ข้อมูล และเอกสารประกอบ หนึ่ง นาที และเจ้าหน้าที่จัดทำใบทะเบียน สิบห้า นาที นับว่าสะดวกและรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวค่ะ การชำระภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ ทั้งการยื่นแบบชำระภาษีด้วยตัวเอง ทางไปรษณีย์ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล และการยื่นแบบชำระภาษีออนไลน์ Local Service ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และการเสียภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวนี้สะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ